วันนี้พี่ยามมาสวนน้องแทน ปีที่แล้วน่ะ กับปีนี้ระยะเวลาออกดอกที่แทนได้ดอกเนี่ย เลื่อนจากกันไปเยอะปะ
เลื่อนจากกันไปเยอะไหมเลื่อนเลื่อนไม่เยอะครับประมาณสักสิบยี่สิบ วันประมาณนั้นนะครับผม
ยี่สิบวัน
ประมาณนั้นครับ
อ่า
เพราะว่าในฤดูกาลปีหกเจ็ดถึงหกแปดปีที่แล้วดอกผมมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน
ปีที่แล้วทำสาร
ประมาณตุลาครับ
ปีนี้ก็ตุลา
ปีนี้ผมก็ทำวันที่สามตุลา
ดอกเนี่ยจะมาวันนี้ช่วงวันที่หกพฤศจิกา
วันนี้วันที่หกพฤศจิกา ใช่ครับ ก็ดอกก็มาก็ไล่ๆกันครับแต่ก็คือ
ไล่ๆกัน
ปีที่แล้วที่ดอกมันหัวดอกเนาะต้นฤดูมันก็จะมาไวกว่าเดิม
อ่า อ่า
เพราะดอกรุ่นแรกที่ผมปัดหัวดอกก็อยู่วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนฉะนั้นดอกมันจะมาตั้งแต่ ประมาณช่วงตุลาคมกลางเดือนนะครับ
ครับ
ใช่มันเป็นรุ่นรุ่นหัวดอกจริง
อืม ทีนี้ที่จะแลกเปลี่ยนกับน้องแทนวันนี้คือเราเชื่อว่าต้นไม้เนี่ยการเร่งรอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเลย ถ้าสภาพอากาศไม่เป็นใจเนี่ยต่อให้เราฉีดพ่นยังไงเนี่ยการเร่งรอบก็เป็นไปได้ด้วยยาก
ๆใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายน่ะสิ่งที่เราทำกันคือ เราว่าเราพยายามโอนอ่อนผ่อนตามต้นไม้ดีกว่า
ใช่
ช่วงเวลาที่ต้องฉีดก็ค่อยฉีด
ใช่ครับ
แต่ที่สำคัญคือเราเน้นเรื่องดินไปก่อนเลย
ใช่ครับ
เพราะอะไรถึงถึงต้องเน้นเรื่องดินก่อนถ้าเราปรับดินดีๆแล้วมันมีผลยังไง
ก็ ก็ยังว่าเนาะดินมันก็เป็นส่วนสำคัญในการทำสวนอยู่แล้วถามว่า
ครับ
ราก ทั้งหมดของต้นไม้ไม่ว่าจะใบหรือจะอะไรอะสารอาหารมันอยู่ในดินหมดนะครับพี่อย่างเช่นค่าอินทรีย์วัตถุในดินอะถามว่าทำไมเราต้องเติมตลอดเพราะว่าต้นไม้จะนำไปปรับปรุงเอาไปใช้กับตัวมันเองมันก็เป็นการเสริมสร้างแม้กระทั่งโครงสร้างทางลำลำต้นทางใบเขาก็เอาได้นำมาใช้ได้หมด
ครับ
ใช่ไหมเป็นส่วนที่จำเป็นที่จะต้องใช้อ่ะอยู่ตลอดอ่ะดินเนี่ยเขามีอินทรีย์วัตถุในดินดี
อ่า
เขาก็สามารถปลูกได้ทุกวันนี้ทุเรียนก็สามารถปลูกได้หลายหลายหลายดินหลายแบบพูดอย่างเงี้ยเออดิ
ขอให้เข้าใจดินแล้วกัน
ใช่ขอให้เข้าใจในตรงนั้น
ครับ อ่าแล้วก็โดยสภาพอากาศเนี่ยปีนี้กับปีที่แล้วที่เราเปรียบเทียบกันคือว่าปีที่แล้วเนี่ยเราทำใบได้ดำตันสวยกว่าปีนี้
ใช่ครับ
ปีนี้เราทำใบได้ไม่ดำตันเลยคำว่าใบดำตันคืออย่างเงี้ย เดี๋ยวให้น้องแทนโชว์ดูอันนี้คือใบใบดำตันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่อันนี้สภาพใบดำตันเนี่ยปกติอ่ะ มันขึ้นอยู่กับว่ามันแสงแดดมันพอป่ะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออถ้าแสงแดดไม่พอเนี่ย มันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคราวนี้ปีเนี้ยมันจะมีกรณีที่ว่าอย่างแบบเนี้ยออกดอกไหม ต้นนี้
ก็มีก็มีครับ
มันไม่เหมือนปีที่แล้วคือปีนี้เราเจอต้นที่ ใบเหมือนยังไม่เข้มดีอ่ะ
ใช่ครับก็คือใบใบแก่แต่ไม่ดำตัน
เออ อย่างสองต้นนี้นะครับเป็นใบเนี่ยถ้าดูจากข้างบนใบมันยังเหมือนจะแตกยอดอยู่เลย
ใช่ครับยอดยังเดินอยู่
แต่ อ่าแต่ลองมาดูข้างในทรงพุ่มเนี่ย ดอกเป็นไงบ้างครับแทน
ก็เดินมาเรื่อยๆครับ
นี่ครับดอกเป็นกระจุกเลยโอ้โหข้างบนนี่ดอกเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสิ่งที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนก็คือว่าทำทุเรียนเนี่ยบางทีเนี่ยด้วยสภาพอากาศเนี่ยทำให้เราทำใบเข้มได้ไม่ไม่เสมอไปนะ
ใช่ครับมันก็เหมือนกับทุเรียนไม่ได้ทำเหมือนเดิมทุกปีสภาพต้นพร้อมแต่สภาพอากาศไม่พร้อมเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นน่ะเขาถึงบอกว่าทุเรียนอ่ะ สะสมรอรอจังหวะ
อ่า
รออากาศ
ครับ
แค่นั้นเองครับ
ปีนี้ของแทนอะทำใบมา ได้สักกี่ชุดใบได้
สามใบครับ
สามใบเลยใช่ไหม
ครับเพราะว่าถ้าเอาสองใบผมก็กังวลเหมือนกันว่า กลัวจะเจอลม เจอลมไม่ว่าผมกลัวจะเจอว่าเออมันจะถอดใบเก่าไว
ตอนอากาศช็อกนะอากาศเปลี่ยนแปลงมันช็อกปีนี้มีช็อกหลายสวนเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ช็อกเนี่ยเพราะว่า ทำสารที่ใบสองใบสองครึ่งก็มี
ใช่
แล้วก็ใบในต้นบางทีเนี่ยเราบอกให้มันพอใช่ป่ะ
ใช่ครับ
พอทำสารปุ๊บแล้วอากาศช็อกมานะใบมันจะไม่พอแล้ว
ใช่ครับ
พลังงานหายไป
ใช่ครับ
คราวนี้ออกดอกยากขึ้นแล้ว
ก็กลายเป็นว่าเหมือนว่า restart ใหม่
ใช่
restart ใหม่อีกรอบนึงก็จะกลายเป็นจากที่ว่า ถ้าเกิดคุณได้ใบใบสองแล้วคุณเสียเวลาสะสมขึ้นใบสามอีกนิดนึง
อ่า
กับระหว่างคุณเริ่มทำใบสองเลยทีเนี้ยสภาพอากาศมันไม่เอื้ออำนวยเท่ากับการทำสารไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องเริ่มใหม่อีกรอบนึงมันก็จะเป็นการเสียพลังงานของต้นไปด้วยเลยสู้ซะว่าเราให้มั่นใจให้พร้อมความพร้อมของต้นอ่ะให้มันพร้อมจริงๆแล้วก็คือค่อยทำสารดีกว่าแล้วทีเนี้ยจะให้ใบมันจะเกิดปัญหาอะไรยังไงอย่างน้อยเราก็ยังมีใบรองรับอยู่
จริงครับ
ดีกว่า
อ่าอันนี้เป็นข้อมูลของปีนี้ที่ เราอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องการแบบเร่งรอบ ไม่ได้เน้นเรื่องการพ่นสะสม
ใช่ครับ ใช่
เพราะว่ามันเปลืองต้นทุนแต่เรามาใช้วิธีการเนี่ยก็อย่างที่แทนว่าคือทำให้ต้นมันสมบูรณ์พร้อมดีกว่า
ครับ
แล้วค่อยลงมือทำสารทีนี้การสะสมอ่ะปีนี้หลักการในการสะสมของแทนทำไง
ก็ปีนี้ผมก็เดินทางดินไปทั้งหมดสองรอบอะครับใช้อินทรีย์เคมีอะครับพวกเก้าสามสามอะไรเงี้ย
ครับ เก้าสามสามปลาเท้า
ใส่ไปสองรอบแล้วก็พ่นสะสมทางใบไปพวกอะมิโนพวกอะไรพวกเนี้ยครับบวกพวกยาฆ่าแมลงไปด้วยยังมีเติมแคลเซียมโบรอนไประหว่างตอนที่ก่อนที่จะเอา
เออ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 
ลงสาร ก็มีก็ก็แอบมีนิด
มีไหมนะ ก็ถ้า ใครติดตามแนวทางของน้องแทนแล้วก็ที่เราทำคลิปกันเนี่ยก็แนวทางของดินสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ทำให้ใบมันสมบูรณ์สีเขียว ให้มันพร้อมเพื่อจะไม่ให้มันสิ้นเปลืองพลังงาน
ครับ
แล้วรอสภาพอากาศเหมาะสมก็ได้ดอกนะ
ใช่ครับ
ครับก็คงต้องเล่าเป็นแบบนี้นะเออเราทำอย่างนี้จริงๆก็อยากเห็นภาพอย่างนี้จริงๆ
ใช่ ใช่เราเราไม่ได้ไปฝืนไปฝืนต้นมากจนเกินไปเพราะว่าถ้ายิ่งเราไปเร่งรอบเขาเพื่อที่จะทำสารให้ไวขึ้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นนะใบคุณจะหมดอายุไวใบหมดอายุไวทีเนี้ยจังหวะมันจะมีปัญหาในช่วงคุณขึ้นระยะมะเขือพวงและทีเนี้ยใบมันมาแล้วจังหวะพอมันจะรัดใบทีเนี้ยมะเขือพวงคุณอาจจะมีปัญหาแน่นอน หรืออาจจะไปมีปัญหาตอนระยะตอนดอกบานเพราะเราเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเจอฝนอีกเมื่อไหร่
ใช่ดอกบานหางแย้เนี่ยเป็นวิกฤตอีกตัวนึงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตรียมต้นให้พร้อมอย่างนี้ดีก่อนดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม